บทว่าอุกาคือคบเพลิงหมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงชูคบเพลิงคือแสงสว่างที่สำเร็จด้วยธรรม พระองค์นี้ทรงชูคบเพลิงอันสำเร็จด้วยธรรมแก่โลกคือแก่สัตว์โลกซึ่งถูกความมืดคืออวิชชานี้ปกปิดเอาไว้อันความมืดคืออวิชชาครอบงำเอาไว้เนี่ยนะอวิชชาเนี่ยแปลว่าอะตัวนั้นเป็นข้าศึกเป็นศัตรูวิชาแปลว่าความรู้ข้าศึกแก่ความรู้ก็คืออวิชชาความโง่ความเขลาความมืดความบอดความไม่รู้บาปบุญคุณโทษความไม่รู้อดีตความไม่รู้อนาคตไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งอนาคตปกปิดปฏิจจสมุปบาทปกปิดทุกข์ปกปิดทุกขสมุทัยปกปิดทุกขนิโรธปกปิดทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเรียกว่าปิดแบบประเภทขันน็อตนะไม่ใช่เปิดง่ายๆนะก็บอกว่าความไม่รู้เนี่ยมันยากยากที่จะช่วยให้รู้ไอ้ไม่อยากรู้นี่มันยากกว่าไม่รู้ซะอีกเนี่ยนะสัตว์ทั้งหลายอันอวิชชาปกปิดไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยไม่รู้ดูรู้แล้วมีประโยชน์อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่อยากรู้อดีตไม่อยากรู้อนาคตไม่อยากรู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตปกปิดให้ตามันมองแคบๆเหมือนรถม้าที่ภาคเหนือของมัน เหมือนรถม้าที่เมืองราชคฤห์รถม้าเนี่ยนะเวลาที่จะให้ม้ามันไปข้างหน้าต่อไปได้เขามีวิธีการทำยังไงก็เอามาปิดให้มันมองเห็นแค่เกินเท้ามันไปหน่อยเดียวไม่ให้มันตกหลุมตกบ่อก็พอ นะจะได้จูงง่ายๆหน่อยนะ อวิชชาก็ปิดตาไว้อย่างนั้นตัณหาก็เอาซ้ายสิขวาสิก็ไปเนี่ยนะเหมือนรถม้าก็ว่างั้น ก็ก็ถูกปิดไว้เช่นนั้นเพราะฉะนั้นก็สัตว์ทั้งหลายเนี่ยผูกอวิชชาเนี่ยมันปกปิดหุ้มห่อไม่ให้รู้ทั้งอดีตความทุกข์เข็ญที่ผ่านมาในอดีตความทุกข์ยากลำบากยากเข็ญที่จะมีต่อไปในอนาคตอะไรเป็นกรรมอะไรเป็นผลของกรรมปกปิดความจริงโดยเฉพาะปิดอริยสัจไม่เห็นความจริงคืออริยสัจโดยเฉพาะมรรคสัจและนิโรธสัจจะมรรคสัจจะที่นำออกจากทุกอวิชชาก็ทำให้ปฏิบัติผิดทำให้ไม่ปฏิบัติชอบอวิชชาทำให้ประพฤติชั่วไม่ให้ประพฤติดีอวิชชาเนี่ยปกปิดความเป็นจริงอะไรที่เป็นความจริงอวิชชาจะปกปิดเอาไว้ให้รู้แต่ในด้านที่หลอกลวงเนี่ยนะ มันพระองค์เนี่ยชูคบเพลิงคือแสงสว่างที่สำเร็จด้วยบุญที่สำเร็จด้วยธรรมที่สำเร็จด้วยการแสดงธรรมของพระองค์ทำลายความมืดคืออวิชชาที่ปกปิดสัตว์โลก